ชาไหม
ไม่
ไม่รู้สึกว่าปากเบี้ยวไหม
ไม่
ไม่พูดชัดไหม
ชัด
โอเค ถามว่านี่กี่นิ้ว
สาม
โอเค หิวไหม
อืม
อืมไม่เนาะโอเค ดี อยากลองนั่งไหม
อยากนอนนะ
อยากนอนอะนอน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 ไป
ลุง
ฮะ
อยู่ๆก็ห่มขาแล้วก็พูดไม่ออก มัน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 ได้ยินแต่มันพูดไม่ออกเลยมีความรู้สึกง่วงนอน
หัวไหม
ไม่
หมุนหัวไหม
ไม่
แน่ใจ
ค่ะ
นับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ยกขา ยกแขน ลุกขึ้นนั่งไม่ช่วยไม่สวยหายใจเต็มสูไหม
เต็มค่ะ
รบกวนรบกวนใส่แมสหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะได้รบกวนใส่แมสก่อนนะคะ
เดี๋ยวไหม
ประวัติ
เคลียร์ไหม
ไม่ค่ะ
ประวัติเดิมคือเส้นเลือดในสมองตีบเหรอคะ
เดี๋ยว
อ่อนแรงครับ
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวค่อยเอาข้อมูลครับฟื้นขึ้นมาแล้ว รู้ตัวไหมเวลาที่ไม่รู้สึกตัวตอนนั้นรู้สึกไหม
รู้ค่ะ
เป็นยังไงอธิบาย
มันเหมือนกับมันมันค้างอะลุงมันจะพูดก็พูดไม่อยากพูดน่ะ
หายใจยาว มีมือชาไหมร่างกายจุดไหน
ไม่ค่ะ
แน่ใจ
แน่ใจค่ะ
ตอบคำถาม
ค่ะ
เท่ากันไหม
เข้าค่ะ
แน่ใจ
ค่ะ
เท่ากันไหม
เข้าค่ะ
เท่ากันไหม
เข้าค่ะ
หายใจลึกๆมีสะดุดไหม
ไม่มีค่ะ
โอเค คิดว่าโอเคครับผม
ครับ
ถามได้เลย
อ่าอ่าเชิญครับคุณนะ คุณพี่
สมมติว่ามีมีโรคประจำตัวเคยเป็น
ลุกขึ้นมาสื่อสารต่อ นี่ครับคือปัจจุบันครับ
ค่ะ โอเค เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณคุณแม่ไปตรวจกับไปทางโรงพยาบาลหน่อยเนาะไปให้เขาดูก่อนนะคะ
ครับ
ไปไหมลุง
จะไปไหมอย่าว่าถามลุง
ไป
ทุกอย่างที่ยิว
ใช่
ไปไหมจะถามลุงลองยกขึ้นยืนดูซิเดินเหินซิเช็คดูให้เรียบร้อย เออว่าร่างกายเป็นของตัวเอง ให้มันชัดเจน อ่า อ่า เออ นั่งยองลุกขึ้นดูซิอืมเกาะไหมก่อนไหมเออ อ่า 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 มีเครื่องมือวัดความดันไหมครับท่าน
ไม่ไม่มีค่ะใช่ต้องรอให้เจ้าหน้าที่
ไม่มีอะไรเลยเนาะ อ่า
ขอไว้นี่ให้ค่ะ
ไม่ไม่น่าจะมีถ้าหากว่าอย่างนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรก็ครับ
อืมตายิบยิบ
ตา
อ่า มันยิบยิบเหมือนมันมีภาพซ้อน
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้นะ
จ้ะ ค่ะ
มองไปเห็นหน้าภาพซ้อนไหมต้นมะพร้าว
มันต้นพร้าวไม่มีแต่มันยิบอยู่แถวเนี้ย
มันเห็นอยู่แค่เนี้ย
ค่ะ
เห็นไกลไหม
เห็นใจอยู่
ต้นมะพร้าวเห็นไหม
เห็น
เห็นใบไม้มะพร้าวมันแกว่งไปมาไหมเห็นไหมครับ
เห็นเห็นแกว่งไปมาค่ะ
หลบหลบมะพร้าวเลยครับท่าน
คุณคุณอาคุณอาขอลงทางมองไกล
หลบอ่า หลบเอามองเห็นไหวไปมา
เห็นใบพัดไปพัดไปพัดมา ลมพัดไปพัดมา
ถามว่าต้นมะพร้าวเห็นกี่ต้น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกต้นค่ะ
ก็โอเคมันก็ใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยอ่ะอ่านับต้นมะพร้าวนั้นได้ห้าต้นหกต้นถือว่าใช้ได้มากมากเลยเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทีเดียวล่ะ เห็นไหวจริงแน่นอนนะ
ค่ะเห็นค่ะ
อืมลองนับหนึ่งถึงสามสิบไหวไหม
ไหวค่ะ
เชิญ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
พอช็อกโทรศัพท์ไปหาลูกสาวได้ไหมเนี่ย
ได้.